Sitting on the grass, rockstar, make you famous, singer on the rap, baby, la la la. Can you teach me Japanese? I said, hey, hey, that's my life, life, baby, I'm a rock star.
โอ้ย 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 โอ้ย
ล้างเท้าให้ฉันสิ โอ๊ย
โอ้
นี่แกรีบๆล้างเท้าฉันเร็วๆนะ ชักช้าอยู่ได้
วันนั้นผมจะเรียก
ล้างดีๆสิเท้าฉันเล็บขี้โคลนขี้ควายหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้ย วันนั้นจะเล็งทำไม
โอ้ยชักช้าอยู่นั่นแหละ
อ๋อ แม่จะเล็งทำไม นนทกนั้นทั้งแค้นทั้งเสียใจและอับอายเป็นอย่างยิ่ง จึงเดินทางเพื่อไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อทูลขออาวุธไว้ป้องกันตัว เหตุไฉนชีวิตข้าจึงอาภัพเช่นนี้ ข้านนทกทำงานรับใช้สวรรค์มานานนับหลายสิบล้านปี แต่ไม่มีใครเห็นความดีของข้าเลย หัวข้าก็ไม่มีเส้นผมเลยสักเส้นชีวิตช่างอาภัพยิ่งนัก เห็นทีแบบนี้ข้าคงต้องไปขอความช่วยเหลือจากองค์อิศวรเสียแล้ว ผมไม่มีใครสักเส้นเลย ชีวิตช่างอาภัพยิ่งนัก
ขอเดชะฝ่าพระบาท ข้านั้นอยู่เมืองสวรรค์ ทำหน้าที่รับใช้มานับสิบล้านปี แต่ข้านั้นโดนเหล่าเทวดานางฟ้ากลั่นแกล้ง ข้าขออาวุธวิเศษไว้ป้องกันตัวด้วยเถิด
เห็นแก่ที่เจ้ามีความชอบมาช้านาน ณ บัดนี้ข้าจะมอบนิมิตให้แก่เจ้า จงเผชิญ ป้องกันตัวอย่าทำร้ายผู้ใดเข้าใจหรือไม่
พระอิศวรได้ประทานนิ้วเพชรแก่นนทกที่มีอานุภาพสามารถชี้ไปที่ใครผู้นั้นก็จะจบชีวิตลงในทันที <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้นิ้วเพชรมาแล้ว จะไม่มีผู้ใดมากำแหงใส่ข้าได้อีกข้าจะมีอานุภาพเหนือเหล่าชาวสวรรค์ทั้งหลายทั้งปวง <laughs> เออ <laughs> น้องสาวจ๋า เห็นนิ้วเพชรของข้าไหม นิ้วเพชรสวยไหม อยากได้โอ้ มีใครสนใจนิ้วเพชรบ้าง ใครอยากลองนิ้วเพชรของข้าบ้าง ไม่มีผู้ใดทำร้ายข้าได้อีกแล้ว <laughs> ตอนนี้นนทกก็ได้เกิดอุบายเพื่อล้างแค้นเหล่าเทวดานางฟ้าที่เคยแกล้งตน จึงแสร้งเดินทางมารออยู่ที่เชิงเขาไกรลาส
โอ๊ยไปล้างเท้าให้ฉันได้แล้วน่ารำคาญจริง
เอ้ย ไม่ได้ ที่โหดมาจริง เฮ้ย
อีสกปรก
เอ้าอีนี้
นี่แกมายืนเกะกะขวางทางอยู่ได้เสียเวลาฉันจริง
อุ้ย เฮ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย
อย่ามาโดนตัวฉันนะอีสกปรก
เอ้ย เอ้า ไอ้นี่ หาเรื่องวอนข้าละโอ้ย
หัดเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่บ้างนะ อีหัวโล้นไปล้างเท้าให้ฉันได้แล้วน่ารำคาญจริง
เออไม่ไหวแล้วเว้ย ไปไป ไปไปไป ไปไป อีนี่ด้วย พูดมาก ฮ่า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 
นนทกเกิดความกระหยิ่มในใจด้วยไม่ต้องกลัวใครอีก พานสังหารเหล่าเทวดานางฟ้าเป็นอันมากจนเดือดร้อนใจทำให้พระอินทร์นั้นต้องมากราบทูลพระอิศวรเพื่อขอความช่วยเหลือโดยพลัน
ขอเดชะฝ่าพระบาท บัดนี้นนทกได้ใช้นิ้วเพชรฆ่าสังหารนางเทวดานางฟ้าตายไปเป็นเดือน ขอท่านโปรดช่วยเหลือเราด้วยเถิด
ปะไอ้นนทกไอ้เลวกูบอกมาแล้วว่าให้ใช้นิ้วเพชรในทางที่ดี ไม่ใช่ไปทำลายผู้ใด กูจะให้พระนารายณ์ลงมาปราบมันให้สิ้น
พระอิศวรนั้นจึงได้มีรับสั่งให้พระนารายณ์ได้ดำเนินการกำจัดนนทก เพื่อเป็นบทสั่งสอนให้นนทกนั้นได้หลาบจำในบท
ดำปี๋เลย ดำปี๋เลย
พระนารายณ์จึงได้วางแผนแปลงกายเป็นนางอัปสรเพื่อไปรอนนทกที่อุทยานบุปผาสวรรค์ โอ้สาวงามโอ้เอ๋ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้จ๊ะ โอ้ ไม่ได้นอนจะไปเรียกน้องสิ ไม่ได้มาอยู่คนเดียวแล้วจะไปไหนกันล่ะ ขอให้พี่ดูได้
อย่านะพี่ อายเขา
นางอัปสรนั้นได้กล่าวว่านางนั้นรักการรำเป็นอย่างยิ่ง หากนนทกสามารถรำตามตนเองได้ทุกกระบวนท่าแล้วไซร้ตนจะยอมเป็นคู่ครองของนนทกโดยไม่ติดคำ
ขอพี่จงรำตามน้อง หากพี่รำได้ทุกกระบวนท่า น้องก็ยินดีจะเป็นคู่ครองของพี่นะจ๊ะ เอ้ยอย่ามาเล่นนะ พี่รำตามน้องก่อนนะพี่นะ ถ้าพี่รำได้น้องถึงจะยอมเป็นคู่ของพี่นะจ๊ะ พี่ต้องรำไม่ได้ทุกท่านะพี่นะ นะพี่รำตามน้องนะจ๊ะอย่าทะลึ่งกันนะพี่นะ
ได้เลยน้องเดี๋ยวพี่จะทำตามท่าเลยจ้า โอ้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 เฮ้ยเพื่อนนางน้อยเพื่อนนางน้อยเพื่อนนางน้อยฮึด ต้องฮึดไว้ เฮ้ย อะไรจ้าท่าอย่ายากสินะ อ่า ได้เลยจ้ะน้อง
พี่รำตามน้องก่อนนะ
โอ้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 ฝุ่นเข้าตาโอ้ยฝุ่นเข้าตา
พี่ทำดีแล้วแต่ใจเย็นๆนะพี่นะ
ถ้าน้องชอบพี่ก็ดีใจ แม่นางน้อยนี่รำยังไงนะอยากเห็นหน้าจังเลย หันมาให้พี่ดูให้ชื่นใจสักหน่อย บินตามพี่นี่มา เออเออเอออุ๊ยอุ๊ยอย่าเสียฮึบ เฮ้ย ได้เลย เออเข้าตา
พี่จ๋ามีสมาธินะพี่นะแต่พี่ทำดีแล้ว
ได้เลยงั้นก็เอาท่าต่อไปเลย เออ โอ้ อยากเห็นแม่นางน้อยเหลือเกินทำหน้ายังไงนะ มีหนุ่มรูปหล่อมาอยู่ข้างๆ ข้างหลัง สวยขนาดนี้ข้างนอกจะสวยขนาดไหนนะ อาจารย์เอ๋พี่หลอด
แหมอย่าแกล้งน้องอย่างนี้สิจ๊ะ
แหมรักรำจริงอยากเล่นนะน้องนะ
พี่รำต่อนะ
สมาธิดีไหมนะ ได้แล้วได้แล้ว
พี่รำสวยมากเลยไอ้พึ่งหน้าคนบ้ารำต่อสิคะพี่แล้วก็ไปเที่ยวน้องนะจ๊ะ
เฮ้ย เอามาอยู่ใกล้ๆกันหน่อยสิจ๊ะน้องจ๋า ลมในจะอุ่นได้เท่าใจพี่เหรอจ๊ะ
พี่นี่ก็บ้าจังเลย
เป็นเพื่อนไม่เอาหรอกนะน้องมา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 เป็นคู่รักกันดีกว่าไม่เอาแค่เพื่อนหรอก ข้างล่างให้เขาเป็นเพื่อนไปข้างบนมาเป็นคู่กันดีกว่า
นิ่งๆนะพี่นะพี่รำดีแล้ว
น้องชอบแบบนี้
มาต่อนะพี่
ยังมากนะ เออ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 นางน้อยนางน้อยฮึดไว้ฮึดไว้ฮึดฮึด ฮึดไว้เออเออเอาไข่มาสักที เออเออเออ แม่นางน้อยนี่รำสวยจริงๆโอ้โอ้โอ้ ขนาดพี่ยังรำตามไม่ค่อยได้ สมก็เป็นแม่นางอัปสรจริง
พี่รำได้สวยทุกกระบวนท่าเลยน้องชอบพี่มากเลยจ้า
ๆพี่พร้อมจะเป็นคู่น้องได้หรือยังจ๊ะ เมื่อนนทกรำถึงท่านาคามุหา นิ้วเพชรก็พลันชี้ลงที่เข่าจนขาหักลงในทันใด โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยแม่นาง แม่นางจ๋า แม่น้อยช่วยพี่ด้วยอย่าเพิ่งรำไปจ้ะน้องโอ้ยเจ็บเหลือเกิน นางอัปสรนั้นไม่เพียงไม่ช่วยนนทกแต่ยังคงรำไปเรื่อยๆพร้อมกับแสยะยิ้มและค่อยๆเหยียบร่างของนนทกให้จมเท้า โอ้ยแม่นางแม่นางอัปสรช่วยพี่ด้วยโอ้ยน้อง น้องอยากได้เจ้าบ่าวทำไมต้องเอาเท้าไปเหยียบพี่ล่ะจ๊ะ นางอัปสรค่อยๆคืนร่างเป็นพระนารายณ์เหยียบร่างของนนทกเอาไว้ เมื่อนนทกเห็นร่างจริงของพระนารายณ์จึงตะโกนด่าด้วยความตกใจท่านโกงนารายณ์ฉะไหนท่านจึงใช้เล่ห์เหลี่ยมแก่ข้าถึงเพียงนี้ข้ามีเพียงสองมือสองแขนแต่ท่านนั้นมีถึงสี่มือสี่แขนในเลยข้าจะสู้ท่านได้แล้วท่านยังปลอมเป็นแม่นางอัปสรมาหลอกข้าท่านช่างเล่ห์เหลี่ยมยิ่งนัก พระนารายณ์จึงรับสั่งว่านนทกเอ๋ยเจ้าก่อกรรมมากมายโทษทันนี้สมควรชดใช้เอาเถิดเช่นนั้นก็ย่อมได้เมื่อเจ้าไปเกิดใหม่เจ้าจักมี10หน้า20มือส่วนข้าจักอวตารเป็นมนุษย์เดินดินมีเพียงสองมือสองแขนและจะตามไปสังหารเจ้าให้เสียสิ้นพูดจบพระนารายณ์ก็ตัดศีรษะนนทกสิ้นใจในทันที หลังจากที่นนทกสิ้นใจทุกอย่างก็เป็นไปตามคำอธิษฐานนนทกนั้นไปเกิดเป็นทศกัณฐ์โอรสของท้าวรัสเซียและนางรัชดาแห่งกรุงลงกาอาณาจักรเผ่าพงยักษ์ส่วนพระนารายณ์ก็ได้อวตารไปเกิดเป็นพระรามแห่งกรุงอโยธยาและได้เป็นต้นกำเนิดมหาสงครามระหว่างมนุษย์ลิงและยักษ์ในกาลต่อไปกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยขอจบการแสดงรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกเพียงเท่านี้ขอขอบคุณและขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านค่ะ
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ นักแสดงอย่าเพิ่งลงนะคะและทีมงาน